ทิดต้นบวชตั้งแต่เณรยันเป็นมหา แต่ว่าในที่สุดก็สึกมาเอาเมีย
ต้นต้นหัวไม้ป้ายแดงมานี่ไม่มีเมียใหม่เป็นจังไดมือขึ้นจัดบ่
จัดอยู่ครับ จัดที่นอนกันแล้วก็พากันนอนนะครับ
โอ้
ภาษาทั้งโลกไม่ค่อยเข้าใจ
มันหมายถึงว่าป้าป้าป้า
คืออย่างนะครับ
โอ้ยมันบวชโดนนะมันบ่ฮู้ดอก
ใช่ บวชจนเป็นมหา
คนกันนะนะเฮ็ดเฮ็ดเอาลูกแม่
ก็นั่นแหละครับ ผมจังกลุ่มใจอยู่ แม่ให้ซึกมานี่ก็ให้เอาเมียแล้วก็สิเอาหลานเลย ผมเฮ็ดบ่เป็นครับ ผมเฮ็ดบ่เป็นครับ
ทำลูกไม่เป็น โอ้ย น่าสงสาร
อุ้ยมันบ่ยากดอกเบิ่งคลิปในมือถืออะเฮ็ดตามเขาเลย
เออจริงด้วย เดี๋ยวนี้คลิปหลุดเยอะแยะ
ผิดศีลข้อสามครับกาเมสุมิจฉาจาระเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
สา
รับพรรับพร
โอ้ย
<laughs> มันจะได้ลูกไหมเนี่ย
อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ มึงเคยเห็นหมาเห็ดกันบ่มึงเห็ดคือจังหมานี่เห็ดคือจังหมานี่
เฮ็ดคือจังหมาบ่ครับ
มาดูทั้งฝ่ายหญิงกันบ้างก็กลุ้มใจไม่แพ้กัน
คืนนั่นแหละได้จักดอกนะ แม่ย่านอยากมีหลานโรแมนติก
ก็ย้อนเรื่องนี้ล่ะข่อยถึงได้มานั่งกลุ้มใจอยู่นี่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใดดีแหม
มึงสิเฮ็ดอีหยังเฮ็ดหยัง เรื่องแบบนี้ผู้ชายเขาเฮ็ด
แมนแล้วก็เจือไว้เด้อ ถ้าหากผู้ชายเขาให้เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดนำเขาไปโลดอย่าไปฝืน
ทั้งสองฝ่ายได้เทรนเนอร์ดีคราวเนี้ยทำลูกได้แน่นอน
เอาตัวนี้ก็ได้จ้า ขู่เขาลงจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกัน
เอาบ่
จ้า
เฮ็ดจังใดต่ออ้าย
เอามือเท้าไปข้างหน้าคือจังหมาน่ะ
เฮ้ย เอาจริงดิ
เห็ดคือจังหมานี่
จังซี่บ่
นั่นล่ะจ้ะคือหมานั่นล่ะ
ถ้าหากผู้ชายเขาให้เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดนำเขาไปโลดอย่าไปฝืน
แล้วจังใดอีก
ถอดสิถอดสิ
สู้เฮ็ดหยังกัน
เฮ็ดคือเป็นไงเขาบอกอะบอกว่ายังไงก็บอกว่าเฮ็ดขึ้นหมาเป็นหมอผมมักเห็นหมาเฮ็ดกันอยู่ข้างถนนเด้ผมก็เลยสิใส่ข้างถนนนี่แหละครับใส่ข้างถนนนี่แหละครับ
ใส่ข้างถนนโอ้ย
เฮ้ยเขาหมายถึงท่าทางเหมือนหมาไม่ใช่ featuring กันข้างทางเหมือนกับหมา <laughs> ดูทรงจะเอาจริงอะนะ
เฮาสิเฮ็ดจังใดต่อล่ะอ้าย
ใส่มันแล้วเลยบ่